เคส iPhone 14 Series จากผู้ผลิตอุปกรณ์เสริมชี้ให้เห็นกรอบกันชนกล้องหลังที่ใหญ่ขึ้น สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เคส iPhone 14 Series จากผู้ผลิตอุปกรณ์เสริม ชี้ให้เห็นกรอบกันชนกล้องหลังที่ใหญ่ขึ้น ผู้ผลิตอุปกรณ์เสริมในจีน ผลิตเคสสำหรับ iPhone 14 Series ออกมาแล้ว ช่วยยืนยันได้ว่า iPhone ในปีนี้จะไม่มีรุ่นมินิอีกต่อไป ตามข่าวลือก่อนหน้านี้ทำให้มีตัวเลือก 2 ขนาด และยังคงสร้างมา 4 รุ่นเหมือนเดิม แหล่งข่าวในจีนมีการระบุชื่อรุ่น iPhone รุ่นใหม่ไว้บนเคสด้วย ได้แก่ iPhone 14 iPhone 14 Pro iPhone 14 Plus และ iPhone 14 Pro Max ตามข่าวลือก่อนหน้านี้อ้างว่า iPhone 14 จะมีขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว iPhone 14 Pro จะมีขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว iPhone 14 Plus หรือ iPhone 14 Max จะมีขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว และ iPhone 14 Pro Max จะมีขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว รูปภาพเคสชุดนี้แสดงให้เห็นว่า iPhone 14 Series ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์กล้องหลังมากนัก โดยยังคงจัดวางโมดูลกล้องในแนวทแยงเหมือนรุ่นปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม เมื่อนำเคสสำหรับ iPhone 13 Pro Max มาวางเทียบกับ iPhone 14 Pro Max จะเห็นว่ากล้องหลังของ iPhone รุ่นใหม่จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เครื่องดัมมี่ของ iPhone 14 Pro Max ยังแสดงให้เห็นกรอบกันชนกล้องหลังที่ใหญ่ขึ้นและหนากว่าเดิม ซึ่งเคยมีข่าวลือว่า iPhone 14 Pro จะได้รับการปรับปรุงกล้องหลังครั้งใหญ่ โดยมีกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซล มาพร้อมเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ขึ้น 57% และสามารถบันทึกวิดีโอระดับ 8K ที่มา MacRumors ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ